มของอินเดียนะเขามี
อืมอืมอืม
อย่างกฐิน
พิธี กฐินเป็นพุทธวจนะแต่ เขาปฏิบัติตามพุทธวจนะไหม
อืม
กฐินวัดทั่วไปไม่ใช่ไม่ตามทำตามพุทธวจนะนะเพราะว่าเขาจะหาแต่เงินหาแต่ทองเวลามาเนี่ยมาถวาย กฐินก็คือการถวายผ้าผ้าให้พระมากะตัดเย็บย้อมเป็นจีวร
อย่าง
บัดนี้สมมุตินี่พระนี่ เอาแบบผ้าสำเร็จรูปแบบนุ่งได้เลยเอามาถวายแล้วก็เป็นกฐินเนี่ยคือบ่ให้ความสำคัญ ส่วนที่ควรสำคัญแต่ไปเอา ไปให้ความสำคัญในสิ่งที่บ่เกี่ยวกับกฐิน
อย่างบุญมหาชาติเนี่ยบุญพระเวทนี่อยู่ในพุทธวจนะไหมอาจารย์
ไม่อยู่ในพุทธวจนะแต่พระพุทธเจ้าตรัสเรื่องพระเวสสันดรอยู่ว่าพระองค์เคยมีชาติเป็นพระเวสสันดร นะ อืม
ว่าธาตุไอ้ชาติไอ้สุดท้ายนี่ใช่ไหม
ไม่ใช่สุดท้าย สุดท้ายท่าน ไปเกิดเป็นอะไรอ่ะ
ที่
เวสสันดรไม่ใช่สุดท้าย แล้วทีนี้ นี่แหละ
ที่ได้ยินไหมได้ยินมาตั้งเกิดเลยตั้งแต่เกิดเลยได้ยินมาตั้งแต่เกิดว่า
อัน ฮะ ก็ได้ยินนั่นแหละมันก็รู้มามันเป็นความรู้ที่มันผิดไง
ก็เลยรู้ตามตามตามกันมา
ทีนี้
รู้
อันคุ้มคนเขาหู้นะผู้นี้ก็เก่งแต่งขาบพงก่อนผู้นี้ก็เก่งล่ำเก่งห้องเก่งล่ำมันบ่ล่ะ ก็เลยเอาเรื่องพระเวสสันดรมาก็มาปรุงมาแต่งมันบ่ล่ะนี่เป็นอรรถกถาแล้วปรุงแต่งแล้วเป็น ขาบพงก่อนบัดนี้นี่บัดนี้ยังก็ เอ่อเชิญฟังเรื่องมหาเวสสาดกสันสิบัญญายกเป็น สันสิบัญญายกเทศนาจาซ้อนพุ่นเด้ เป็นคำกรอีสานแหละกระแสธรรมสังเสียนะ เป็นเอกลักษณ์ไว้ผู้ฟังไทยได้เห็นต้องพุ่นเด้ ใช่ไหมล่ะผู้เต่งเก่งเก่งในการแต่งกาบโคลงกลอนอักษรสละสลวยพยัญชนะอันวิจิตรเขาก็แต่งมาน่ะผู้นี้ก็เสียงดีกัน ห้องไปดีว่าล่ะ เออนี่แหละอาตมาก็ไปหาจำมุนี่ล่ะ อืม อัศพรการเริ่มประเดิมไม้มันมวนเพิ่นว่าเด้
ตกลงแล้วมันก็ไม่ใช่เนี่ย
มันบ่แม่น
บุญมหาชาติ
มันเป็นการปรุงแต่งเป็นการทำปรุงแต่ง แล้วแต่ผู้ใดสิปรุงแต่งได้ส่ำใด ความปัญญาเจ้าของ ไปเอาแต่ เปลือกเปลือกนอกๆน่ะบ่เอาเนื้อบ่เอาในสินะ เนี่ยก็ไปเล่นไปม่วนแต่กับนี่แหละมันก็ม่วนกันแล้วอย่าง มื้อนี้อาตมา อยู่บ้านนี่เขาสิมีงานใหญ่คืองานเทศมหาศาลเขาเอาสร้างมาเด้มาแห่เด้อืม มื้อนี้อาตมาไปคือกำลังผู้ใหญ่บ้านพาญาติ พาชาวบ้านนั้นพัฒนาตัดหญ้าตัดหยังข้างถนนหนทาง อยู่บ้านก็ประดับประดาอันนั้นอันนี้อ๋อเขาสิมีงานใหญ่ตัวนี่นะ นั่นแหละงานนั่นแหละ กเทศเอาพระมาแลสองสามองค์สองสามธรรมาส เว้าไปตลกโปกฮาไปเออม่วนไปนะ อืมเฮฮาไปอืม นั่นแหละ มันได้หยังล่ะแม่นบ่ล่ะ มันได้ฮู้บ่อิหยังคือทุกข์อิหยังคือเหตุคือทุกข์อิหยังคือความดับทุกข์อิหยังคือเหตุให้ถึงเอ่อทางให้ถึงความดับทุกข์ พระพุทธเจ้านี่สอน สิ่งเร่งด่วนในชีวิตแม่นหยัง คือต้องมาเรียนรู้อริยสัจบ่ล่ะ พระเนี่ย รู้อยู่ ท่องได้เพื่อให้ได้สอบได้ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนี่แหละ แต่ว่าสิไปสอนเขามันจะได้ล่ะทุกข์ นะ เอออันนี้อิหยังเป็นทุกข์อิหยังเหตุเกิดทุกข์ บ่ฮู้เด้เออ ว่าตัณหาตัณหา อ้าว แล้วจังไดต่อล่ะ แล้วเอาหยังมา ขยายเขาให้เขาเข้าใจ บ่ล่ะปฏิจจสมุปบาทนี่น่ะโดยนัยยะแห่งอริยสัจสี่มันง่าย เฮาจำได้ ชรามรณะ ชาติด้วยชราด้วยเป็นชรามรณะ แม่นหยังบ่ล่ะ พุทธเจ้าอธิบายชรามรณะแม่นหยังบัดนี้ ชรามรณะเกิดจากอะไรชรามรณะเป็นหยังเป็นทุกข์บ่ ชราความแก่เป็นทุกข์บ่โยม โยมว่า
หมดหมดสรุป
ทุกข์แม่นบ่ล่ะเออ ความแก่เป็นทุกข์ หยังอ่ะมรณะความตายทุกข์บ่ ทุกข์แม่นบ่ล่ะเออ บัดนี้ แม่นหยังเป็นหยังเฮาต้องแก่ต้องตายบัดนี้นี่ ก็เข้าไปสู่สมุทัยเหตุเกิดทุกข์แล้ว นะ ชรามรณะ มีเพราะความเกิดขึ้นแห่งชาติเห็นบ่ล่ะ ชาติเป็นสมุทัยของชรามรณะแหมเห็นบ่ล่ะ เอ้าชาติมันเกิดมาจากหยัง ภพเด้ เพราะมีภพจึงมีชาติ สิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีเห็นบ่ล่ะ ภพเป็นสมุทัยของชาติแหมเห็นบ่ล่ะนี่ก็ทุกข์สมุทัยนะเป็นสมุทัย อ่ะ ภพมันมีได้จากไหนมันต้องมี สมุทัยของมันคืออุปาทานแม่นบ่ล่ะอืมภพมีเพราะอุปาทาน อุปาทานเด้มีเพราะหยังอุปาทานมีก็เพราะ เพราะหยังฮะ ฮะ เพราะตัณหา ตัณหาเป็นอุปเป็นสมุทัยของอุปาทานเพราะมีตัณหาจึงมีอุปาทานแม่นบ่ นี่ นี่คืออริยสัจนะโดยนัยยะแห่งปฏิจจสมุปบาทถ้าเฮาเข้าใจแม่นบ่เฮาก็จะรู้โอ้ทุกข์อ๋อ อิหยังเหตุเกิดทุกข์ ตัณหาก็บ่แม่นเกิดอยู่ๆก็เกิดเด้บ่แม่นเกิดลอยๆเด้ มันต้องมีตัวเหตุละ ต้นเหตุของมันสมุทัยของมันคือหยัง เวทนาเพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหาแหมเห็นปะเข้าใจแล้ว เอ้า เวทนาเด้เวทนามันเกิดมาเองบ่ บ่ใช่ไหม ไม่เกิดเองมันต้องมีเหตุ เอ่อมันจึงเรียกว่าปฏิจจสมุปบาทคือสิ่งที่อาศัยกันและกันเกิดขึ้น เมื่อล่ะ เวทนาก็ไม่ใช่สิ่งที่ จะเกิดขึ้นมาได้เองถ้าไม่มีตัวต้นเหตุตัวสมุทัย สมุทัยของเวทนาคือ ผัสสะเพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาเห็นบ่แม่นบ่ เออคันเจ้าบ่มีผัสสะนี่เจ้าสิเกิดความชอบบ่ชอบบ่บ่แม่นบ่ล่ะ ตาบอดเนี่ย <laughs> มันแนมบ่เห็นเนี่ยเจ้าสิว่าอันอันนี้งามอันนั้นงามเจ้าสิ สิเว้าได้บ่บ่ได้แม่นบ่ล่ะอืม เนี่ย ผัสสะเป็นเหตุให้เกิดเวทนา บัดนี้ผัสสะนี่ ก็มีสมุทัยของมันคือกันถ้าบ่มีตัวนี้ผัสสะก็บ่มี อะไรเอ่ย สลายตนะ สลายตนะเป็นหยัง ภาษาบาลีเด้อบัดนี้ มาจากสองศัพท์ชะแปลว่าหกกับอายตนัง อ่าเป็นสลายตนัง เขาผสมกัน สนธิกันเป็นสลายตนัง อายตนะหกแม่นหยังตาหูจมูกลิ้นกายใจ นี่อายตนะเฮา เออ เป็นอายตนะภายในสลายตนังคืออายตนะภายในทั้งหก บัดนี้ เป็นหยังเฮาจึงมีสลายตนะย้อนอีหยังอืม มันก็บ่แม่นว่าเกิดเองเด้บัดนี้ ย้อนมันมีต้นเหตุหรือสมุทัยสมุทัยของสลายตนะคืออะไร
น้ำ
นามรูปแม่นหยังนามแม่นหยังรูปนะเจตนาเวทนาเจตนาผัสสะมนสิการนี่นาม นามแปลว่าชื่อ มีแต่ชื่อแต่ว่าโตมันอยู่ไสแม่นว่าสัญญาจังซี่ความจำอ่ะใครเคยเห็นความจำบ้าง บ่มีแม่นบ่ล่ะ
บ่
อ่าจื่อนั่นจื่อนี่ได้เอ้ามันอยู่ไสความจื่อบางคนมันอยู่ในสมองเอ้าแม่น มันอยู่ในไสหาหม่องอยู่บ่เจอแต่มีอยู่มี มันมันจึงเป็นนามคือมันเรียกเรียกได้มีอยู่จริงแต่ว่าหาไม่ได้เวทนาจังซี่สุขจังซี่ทุกข์จังซี่นะ
อืม
อืม แต่มันมันมันก็มีแสดงออกทางหน้าซื่อๆแต่ว่า แต่โตมันแท้ๆอยู่ไสบุแม่นบ่ล่ะอืม เพราะฉะนั้น นามรูปนะ คือเฮามีนามกับรูปนี่นะนะรูปก็คือหยังขันธ์ เอ่อภูตธาตุสี่มหาภูตธาตุสี่ก็คือดินน้ำไฟลมเฮาเนี่ยก็คือเนี่ย ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูก แล้ว อาหารลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่อาหารใหม่อาหารเก่าเนี่ย เป็นธาตุดินเห็นบ่ล่ะ ธาตุน้ำ น้ำเลือดน้ำเนื้อน้ำหนองต่างๆเนี่ยธาตุน้ำธาตุไฟ ไฟอันยังกายให้อุ่นไฟอันย่อยอาหาร ไฟอันเนี่ย ที่อยู่ในร่างกายเฮา นี่คือธาตุไฟ ธาตุลมเนี่ย เนี่ยลมพัดขึ้นเบื้องบนลมพัดขึ้นลงเบื้องต่ำ ลมหายใจเข้าลมหายใจออกเนี่ยธาตุลมมันนะ บ่ล่ะ นี่คือ รูปเรา เรามีรูปเรามีนามคือชีวิตเราคือคือตัวนี้ บ่ล่ะ เพราะ มีมีก้อนมีก้อนกายเนี่ยก้อนกายมีพุทธธาตุสี่เนี่ย นี่คือ เป็นเหตุให้เรามี อายตนะสลายตนะคือมีตามีหูมีจมูกมีลิ้นมีกาย แล้วก็ใจ ที่ส่วนที่เป็นนาม ใจเป็นนาม เพราะ นามรูปเป็นเหตุให้เกิดสลายตนะ นามรูปเขาได้เป็นสิ่งที่ว่าเกิดเองแล้วบ่บัดนี้ ก็ต้องมี สมุทัยสมุทัยของนามรูปคือหยัง วิญญาณบ่ล่ะ วิญญาณ เป็นปัจจัยจึงมีนามรูปถ้าบ่มีวิญญาณเนี่ยพระเจ้าถามอานนท์อานนท์นะ ถ้าบ่มีวิญญาณมาตั้งอาศัยในครรภ์นะ สัตว์สิเกิดได้บ่บ่ได้เห็นบ่ล่ะเห็นบางคนตายในท้อง เห็นบ่ล่ะเออเพราะว่าบ่มีสัตว์มาเกิดเด้ แม่พ่อให้ได้ดีก้อนกายเด้ เห็นบ่ล่ะแต่ว่าตัวสัตว์ที่ว่า มีอวิชชากั้นตัณหาผูกน่ะที่มามีสังขารมีการปรุงแต่งแล้วมามีวิญญาณเนี่ยที่มา ตั้งอาศัยอยู่ในครรภ์บ่มีบ่ล่ะก็เกิดบ่ได้ เนี่ยเพราะวิญญาณ จึงเป็นสมุทัยของนามรูป สมุทัยของวิญญาณก็คือสังขาร การปรุงแต่งกายสังขารวจีสังขารมโนสังขารนะ สมุทัยของสังขารการปรุงแต่งตัวเบิ่มตัวใหญ่คือที่ทำให้เราเป็นสัตว์เวียนว่ายตายเกิดคืออวิชชา อ่าเห็นปะเออ นี่คือสมุทัยอริยสัจเห็นปะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีนะ เนี่ย เนี่ยทุกข์ตั้งแต่ล่างขึ้นมาสมุทัยนิโรธความดับเนี่ย เพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชาถ้าอวิชชาดับ สังขารดับ สังขารดับ วิญญาณดับ วิญญาณดับ นามรูปดับ นามรูปดับ สลายตนะดับ ไม่มี ไม่มีนามรูป บ่มีร่างกาย มันสิมีตาแต่มาแต่ไสบ่ล่ะ อืม บ่มีตา บ่มีหู บ่มีจมูกเลย เออ ถ้าไม่มีแล้ว มันก็ไม่มีอ่ะ เออ ไม่มีสลายตนะ เมื่อสลายตนะไม่มี จะมีอะไรมาผัสสะไหม ไม่มีใช่ไหม เออ สลายตนะดับ ผัสสะก็ดับ ผัสสะดับ เวทนาดับ เวทนาดับ ตัณหาดับ พอตัณหาดับ อุปาทานดับ เจ้ายังไปยึดล่ะ อุปาทานดับก็ภพดับ พอภพดับก็ชาติดับ พอชาติดับ ชรามรณะดับ เนี่ย เห็นบ่ ชรามรณะ บ่มี ดับสิ้น ทุกข์ดับสิ้น
เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันอาศัยเหตุปัจจัยอาศัยกันซื่อ
ใส่การเกิดขึ้น ถ้าบ่มีตัวนี้ ตัวนี้ก็บ่มี
บ่
เออ อาศัยกัน
อืมอาศัยกัน
แต่มันบ่ข้ามหัวกันเด้
บ่
เออ เออ บ่มีการแซงคิว บ่มีการออฟไซด์คือเล่นฟุตบอลเด้ เออ บ่มี เออ บ่ บ่ บ่ข้ามหัวกันเด้ เออ บัดนี้มรรคคือหยังบัดนี้ อืม มรรค อืม อืม ทำไมกัน โอ้ อันเซฟรูปตอนงานไว้เต็มเลย อืม มรรค เอ่อ ทุกข์แล้วรู้แล้วนะ สมุทัยรู้แล้วนะ นิโรธรู้แล้วนะ อ่า มรรค อ่า พระเจ้าบอกว่ามรรคอันประกอบด้วยองค์แปดนี้นั่นเอง คือ เอ่อ เป็นมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดนี้นั่นเอง เป็นข้อปฏิบัติให้ถึงซึ่งความดับแห่ง ตั้งแต่ชรา เอ่อ ชรามรณะ เป็นเครื่องปฏิบัติให้ถึงซึ่งความดับภพ เอ่อ เออ ดับชาติ ดับภพ ดับทุก ทุกขั้นตอนอ่ะ เอ่อ ใช้มรรคอันประกอบด้วยองค์แปดนี้ เนี่ยมันดับ ต้องใช้มรรคแปด ตอนนี้เฮา เฮามีหยัง เฮามีสลายตนะบ่ล่ะ เฮามีนามรูป มีสลายตนะ มีตา มีหู จมูก ลิ้น กาย ใจ บัดนี้หูเนี่ย เดี๋ยวไปได้ยินเขาด่าเจ้าของ <laughs> ปั๊บเป็นบ่ล่ะ อายตนะภายในคือหู ไปกระทบอายตนะภายนอกคือเสียงด่ามันนี่
อืม
วิญญาณโสตวิญญาณ ภาษาจะเกิดขึ้นได้ต้องมีสามสิ่งประกอบกันหนึ่งอายตนะภายในอายตนะภายนอกและวิญญาณของแต่ละอย่างเข้าไปรู้แจ้ง นะโสตวิญญาณวิญญาณทางหูเนี่ยไปหูแจ้งว่าเขาเสียงนี่คือเขาเสียงด่าข่อย
อืม
<laughs> บ่ล่ะเนี่ยเกิดภาษาแล้วนะพอหูแจ้งแต่เขาด่าข่อยแล้วบัดนี้เวทนาบ่มัก
อืม
<laughs> เกิดเกิดเวทนาขึ้นมาบ่ล่ะอ่า เวทนาบัดนี้ถ้าปล่อยไปเนี่ย บ่ดับผัสสะบัดนี้เวทนาเกิดบ่ล่ะ อ่าพอเวทนาเกิดเวทนาไม่ชอบขึ้นมาแล้วเกิดตัณหานะความอยากก็อยากโต้ตอบอยากด่าอยาก อยากด่าขึ้นอยากไปเอาขึ้นไปเลยอืม เกิดตัณหาเกิดอุปาทานยึดว่าเขาด่าเราเขาว่าเรามันบ่ล่ะเออ บัดนี้พอมีอุปาทานก็มีภพภพคือกรรมกรรมคือภพนานกรรมเกิดขึ้นแล้วเด้ บัดนี้เฮาอยากดับกรรมเด้บัดนี้กรรมเกิดแล้วเนี่ย เฮ็ดจังได มรรคแปดอันประกอบนี้ด้วยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดนี้นั่นเองเป็นทางให้ถึงซึ่งความดับแห่งภพมาล่ะเฮ็ดจังไดมรรคแปดมรรคแปด มีตั้งมรรคแปดข้ออู้สิเอาหยังมาเฮ็ด สิทานบัดนี้ ฮะ มรรคแปด แปดข้อพระพุทธเจ้าก็ย่อเลยย่อลงมาจากแปดเหลือ เท่าไหร่ เหลือสามนั่นบ่ล่ะจากแปดเหลือสาม จากสามเหลือ สองจากสองเหลือ หนึ่งข้อเดียว เพราะฉะนั้นเอามรรคแปดมาฆ่า สมุทัยของทุกข์แต่ละตัว มันเกิดขั้นไหนเอามรรคแปดใช่ไหมอ่ามันไปถึงภพแล้วโอ้ คือกรรมเกิดแล้วเฮ็ดจังไดบัดนี้ อืม เครียดเขาจึงหมกโตสัน <laughs> ใช่ไหมล่ะ เฮ็ดจังไดบัดนี้ เอามารู้ลมหายใจ รู้ลมเข้ารู้ลมออกรู้ลมเข้ารู้ลมออกบัดนี้ อ่า บัดนี้ พอรู้ลมมันมันบัดทิ่มตัวนั้นบัดนี้ย่ำรู้ลมนะเห็นบ่ล่ะมันบัดทิ่มตัวนั้นพอทิ่มตัวนั้นบัดนี้ เอาไปเอามาทิ่มไปเอามาตัวนั้นบ่มีความหมายเลยจางคลายดับไป ไม่มีส่วนเหลือบ่ล่ะ หายบัดนี้ความเครียดหายบัดนี้อืมบัดนี้ย่ำหายเนี่ยเป็นหยังปัญญาเกิดปัญญาเกิดเนี่ยด่าเจ้าของได้บัดนี้อุ้ยกูโง่แน่ไป คือว่าโง่แท้คือไปเครียดเขาเนาะโอ้ยพี่บ้าดิ <laughs> คุณเด้มันปัญญามันสิเกิดเด้เออ มันสิ อ่า เข้ามาหาเจ้าของ ความโกรธหรือกรรมตัวนั้นน่ะหายเลยหายปั๊บไปเลยด้วยหยังมรรคแปดใส่มรรคแปดเพราะเพราะพระพุทธเจ้าว่า มรรคแปดเป็น นอกจากเป็นทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาข้อปฏิบัติให้ถึงซึ่งความดับทุกข์แล้วยังเป็นกัมมนิโรธคามินีปฏิปทาข้อปฏิบัติให้ถึงซึ่งความดับแห่งกรรม เห็นบ่ล่ะอ่าไผมีกรรมนี่โอ้ยตะกี้เนาะอยากหมดกรรม อืม บัดไปนอนโลงเห็นบ่ ไปสะเดาะเคราะห์ไปซิดน้ำมนต์ <laughs> แม่นบ่ล่ะหายบ่ล่ะบัดนี้ <laughs> มีโยมผู้หนึ่งเนาะอยู่ฝรั่งเศส อยู่ฝรั่งเศส บัดเพิ่นบัด อันนี้ เอ่อตะกี้บ่ทันรู้พุทธวจนะเนาะยามไปวัดที่ใดกลับมานี่บ้านแตกสาแหรกขาดโอ้ยถ้วยโถจานนี่ แตก สะแตกไส้ กับ สามีฝรั่งนะเถียงกันด่ากันโอ้ยนะ บอกไปวัดที่ใดก็ทุกเทื่อโลดนี่ก็เลยว่า พอมาฮู้พุทธวจนะเย็นลงเนี่ยแฟนเพิ่นก็ เย็นลงคือกันนะ อืม ดับกรรมบ่ได้ เนี่ย เอ้า มันโอ้เด็กตัวนี้เว้าไปเว้ามากัน เด็กแล้ว มีหยังต่อบ่นี่
ก็
<laughs> ฮะ
ขอโอกาสท่านพระอาจารย์ครับ พอดีมีผู้ใหม่มาด้วยประมาณ ห้าท่าน
อืม
ก็อยากให้ท่านพระอาจารย์ให้ความรู้เกี่ยวกับพุทธวจนะคืออะไร
อ๋อ พุทธวจนะคืออะไรพุทธวจนะ
สัก พอ พอเป็นสังเขปนะครับ
พุทธวจนะคืออะไรพุทธะก็คือพุทธเจ้าวจนะแปลว่าคำพูดคือคำพูดที่ออกจากพระโอษฐ์พุทธเจ้านะ อืม คือคำสอนทั่วไปเป็นคำสอนของอาจารย์นั่นอาจารย์นี่เนี่ยบ่แม่นบ่แม่นพุทธเจ้า บ่แม่นคำพุทธเจ้านะ พุทธวจนะเป็นคำสอนที่พุทธเจ้าตรัสเองพุทธเจ้า สอนเอง ตั้งแต่ สมัย สองพัน กว่าปีมาแล้ว สองพัน กว่าปีมา ทีนี้คำสอนนี่ทำไมยังอยู่ก็บางคนบอกว่า อันพุทธเจ้าตายไปแล้วสิมาว่าได้จังได สิมาบอกว่าเป็นคำพุทธเจ้าได้จังได มันก็แม่นอยู่ แต่ว่าคำเว้านี่มันมันข่อยเว้าก็ตามแต่ว่าข่อยเว้าบ่แม่นคำเขาเว้าของข่อยแม่นบ่ล่ะเออ เคยฟังข่าวตะกี้บ่ช่องเจ็ดสี นั่นบ่สันสนีนาคพงษ์ ยามอ่านข่าวจบสุดท้ายเป็นหยัง เพิ่นก็อ่าน พระบรม ราโชวาทบ่ล่ะเพิ่นสิเว้าในหลวงรัชกาลที่เก้าเพิ่นตรัสว่าจังไดบ่ล่ะเพิ่นเอามาเว้าเอามาอ่านเด้ อ่านแล้ว พระดำรัสพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอ่าเห็นบ่ล่ะ บ่แม่นคำเว้าเพิ่นเด้แต่สันสนีน่ะเพิ่นเว้าก็จริง แต่คำที่เอามาเว้าน่ะบ่แม่นคำสันสนี แต่เป็นคำที่ในหลวงเพิ่นเว้า นี่คือกัน พวกเฮามาฟังเนี่ยมาสาธยายกันเนี่ย อิทะภิกขเวอริยสาวโกปฏิจจสมุปปาทันเยวะเนี่ย อันนี้เป็นคำพุทธเจ้าพุทธเจ้าสวดพุทธเจ้าตรัสเอง แต่ข่อยใส่เสียงข่อยใส่ร่างกายข่อยใส่เสียงข่อยเป็นคนเว้าออก อาจารย์คึกฤทธิ์เพิ่นก็เว้า ใส่เสียงของเพิ่นใส่ร่างกายของเพิ่นใส่ธาตุขันธ์ของเพิ่นแต่บ่แม่นคำของเพิ่น
อืม
เพิ่นเอาคำพุทธเจ้ามาเว้าให้ฟัง เห็นบ่ล่ะ นี่คือพุทธวจนะ แม่นอยู่เพิ่นตายไปแล้วพุทธเจ้านะ แต่คำสอนเพิ่นยังอยู่เอาอยู่ได้จังได นี่
อืม
แต่กี้พุทธเจ้าประสูติอยู่ไสนะอยู่อินเดียแต่กี้มันบ่ล่ะพุทธศาสนาเกิดในอินเดีย พ่อ พุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วสาวกผู้ใดสืบทอดสืบทอดต่อไป พระภิกษุ เป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนนั่นน่ะมันบ่ล่ะ ก็ทรงจำธรรมวินัยมันบ่ล่ะ แต่กี้เขาเรียกว่ามุขปาฐะนะ จำได้กับปากนะใส่การท่องจำกับปาก แต่ละองค์องค์นี้จำพระสูตรนี้องค์นี้จำพระสูตรนี้ก็มาสาธยายกัน ก็เรียกว่ามาสังคายนาสังคายนาคือมาลงอ้าวผู้ใดจำได้พระสูตรนี้นี่ อ้าวแล้วก็มาร่วมแล้วก็สาธยายพร้อมกันบัดนี้สาธยายเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติอิสิปตเนมิกทะเยตาตระโคภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอมันตสิเนี่ย พระกสิสวดนำกันเบิด จำกับปากได้แต่ว่าต่อมานี่มันหมดบัดนี้เฮ็ดจังได พระเจ้าอโศกพศสองร้อยสามสิบสี่คือหลังพระพุทธเจ้า ปรินิพพานแล้ว สองร้อยกว่าปี พุทธศาสนาเสื่อมโทรมลงบัดนี้พระเจ้าอโศกเนี่ยมานับถือพุทธศาสนาก็เลยฟื้นฟู ไปฟื้นฟูแล้วไปเห็นพุทธสถานที่พระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้ปรินิพพานทุกอย่างมีหมดนั่นคือเขา คำสอนของพระพุทธเจ้า นะสาวกก็มีอยู่บัดนี้เพิ่นก็ฟื้นฟู ฟื้นฟู ส่งสมณทูตไปเผยแผ่ศาสนาที่ต่างๆอ่านี่ จนสายหนึ่งก็มาทางสุวรรณภูมิมาทางพม่ามาทางไทยเฮา ก็พระเนี่ยโสนะกับอุตระเนี่ยนำพุทธศาสนามาทางประเทศไทยเฮา บ่ล่ะ คำสอนก็ยังอยู่ บัดนี้ มายุค พม่า มายุคสมัยล่อหนึ่งเนี่ยก่อนสมัยล่อหนึ่งอยุธยาแตกพม่ามาเผา วัดเผาว่าอย่างมัดมันตำหลอกตำล่าหามัด ล่อหนึ่งกู้เอกราชได้ก็ไปยืม เอ่อคำไปยืมเอ่อ ของลาวลามันมาบัดนี้ มาจารเป็นใบลานเป็นแต่เป็นอักษรขอมเนี่ย อืม คำสอนก็ยังอยู่บางหม่องไปเจอที่เป็นจารึกเป็นแผ่นหินอยู่ หรือแถวลพบุรีแถวอย่างก็มีเห็นบ่ล่ะ วันนี้ล่อหนึ่งเนี่ย <coughs> เอามาสมัยสองพัน สามร้อยสามสิบเอ็ดพศสองพันสามร้อยสามสิบเอ็ด <coughs> เอาคำสอนมาร่วมไป <coughs> แต่ ตะกี้บ่มีสมุดบ่มีหนังสือเด้ ก็ใส่ใบลานแม่นบ่ล่ะก็จะจารึกไว้ในใบลาน <coughs> รวบรวมคำสอนทั้งหมด แล้วมาแยกเป็นพระไตรปิฎก ไตรปิฎกมันยังไตรแปลว่าสามปิฎกแปลว่าตะกร้าตะกร้าสามใบที่ อันนี้บรรจุธรรม อภิธรรมอันนี้บรรจุวินัยนะวินัย พระสูตรอภิธรรมจีนะบรรจุไว้สามตะกร้า ก็เรียกว่าพระไตรปิฎกพระเจ้าบ่เคยตรัสดอกพระไตรปิฎกนะ พระเจ้าตรัสแต่ว่าธรรมและวินัยซื่อๆ จีนะ เอ่อ คำสอนก็มันก็เลยยังอยู่นะอ่า สมัยล่อหาบัดนี้ เสด็จประพาสยุโรปไปเห็นวิวัฒนาการของฝรั่ง โอ้เขามีการพิมพ์หนังสือมีลงมีโรงพิมพ์มีการเฮ็ดต้นฉบับพิมพ์ซีซีอ่า ไปเอาวิทยากรวิทยาการจากฝรั่งมามาไทยบัดนี้ จัดพิมพ์หนังสือก็เลยมีการจัด พิมพ์หนังสือขึ้นครั้งแรกนะพระไตรปิฎกก็พิมพ์เป็น เป็นกระดาษเป็นหนังสือขึ้นมา แต่ก็ยังเป็นภาษาบาลีอักษรสยาม อืม สมัยรอหนึ่ง ใบลานเป็นภาษาขอม สมัยรอหา แปลงจากภาษาขอมเป็น ภาษาสยาม อักษรสยามคือภาษาไทยกอไก่ขอไข่ขอขวดนี่ละ อืม พิมพ์ก็จริงแต่ว่ามันก็เป็นบาลีที่ว่าบ่แม่นภาษาไทย เออบ่แม่นอ่าแปลเป็นไทย เป็นบาลีที่ว่าปานาติปาตาเวรมณีซื่อๆแบบนี้ มันแปลว่าหยังบ่มีท่านมีไผแปล ยุคหลังมาล้อเก่าเนี่ยมีการแปลออกมาแปลเป็นภาษาไทย เฮาก็เลยได้อานิสงส์จนซุมื้อนี้ มีการแปลหลายสำนักแปลมา เฮาบ่เมื่อยได้บัดนี้แต่กี้นี่เป็นหยังที่ว่าเดรัจฉานวิชาหรือหยังต่างๆมัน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 เก้อหลายนะแต่กี้เพราะว่า อ่าทำคำสอนในในในพุทธศาสนา